ใส่กุ้งเยอะมาก หนูกินไม่ได้หรอกมะลิมันเผ็ด
น่ารักอ่ะ
วันนั้นการให้ไปแล้วมันมันสุกนะ แล้วก็สุกตำไม่
อันนี้ แล้วใครตั้งชื่อให้
เผ็ดค่ะ
คลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะบ๊ายบาย
บ้านน้อยก็ไม่กินถ้ากินต้มจืดหัวไชเท้าเขาบอกกลิ่นมันเหม็น
นั่นแหละไม่กินกัน
อืม
อันนี้ไม่ปรุงเหรอ
ปรุงหรอก ไม่ปรุงหรอก
จืดจืดจืดนั่นแหละเนาะ
อืม
มันมันเผ็ดหลายอย่างแล้วอ่ะ
มาค่ะ อร่อยอร่อย วันนั้นการให้ไปแล้วมันมันสุกนะ แล้วก็สุกตำไม่แสดงว่าน้อยกินเปรี้ยวนั่นน่ะ
ใช่
ไม่เปรี้ยวนะพี่พี่พี่ตาลองกินดิ
มีรสเดียวกันถ้าเปรี้ยวอ่ะ
หนูว่ามันอร่อย
ก็เองชอบกินเปรี้ยวกัน วันนั้นการให้ไปแล้วมันมันสุกนะ แล้วก็สุกตำไม่ อันนี้ไม่ปรุงเหรอ
ปรุงหรอก ไม่ปรุงหรอก
จืดจืดจืดนั่นแหละเนาะ
อืม
มันมันเผ็ดหลายอย่างแล้วอ่ะ
อืม
ฝอย
ใส่หมดเลยอ่ะน้ำผงอ่ะ
ชอบกินไชเท้า
อร่อย
แล้วก็กินผักอื่นบ้าง
ใส่ไปอีกหน่อย นะไม่เปรี้ยวนะ เปรี้ยวไหม
ไม่หวานเนาะ
ตำเองอ่ะตำเองอ่ะ
ตำเอง ตำเองอร่อยเอง
อืม
อยากหลายวันแล้วไง
หนูว่ามันไม่เปรี้ยว
อืม
มันอร่อยเนี่ยมันจะเค็มซะด้วยซ้ำเนี่ยหนูใส่น้ำปลาร้าไปเยอะหน่อย
ไหน
อืมเหรอ
อืม ใส่น้ำปลาร้าไปเยอะตอนแรกมันไม่เค็มไงอันนี้ แล้วใครตั้งชื่อให้
เผ็ดค่ะ
คลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะบ๊ายบาย
ใส่ไปอีกหน่อย นะไม่เปรี้ยวนะ เปรี้ยวไหม เอาไปหน่อยนึง
เนี่ยมันคลุกด้วยจานตัวเองเลยเนี่ย
อืม ถ้ากินอย่างนี้กินได้
กินอย่างนี้ก็วันนั้นการให้ไปแล้วมันมันสุกนะ แล้วก็สุกตำไม่
อืม
ฝอย
ใส่หมดเลยอ่ะน้ำผงอ่ะ
ชอบกินไชเท้า
อร่อยอันนี้ แล้วใครตั้งชื่อให้
เผ็ดค่ะ
คลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย วันนั้นการให้ไปแล้วมันมันสุกนะ
อืม
แล้วก็สุกตำไม่ไม่กิน
ไม่หนูว่ากินได้แต่คนอื่นไม่กิน
เราต้มจับฉ่ายเขาก็ไม่กินแต่ว่าใส่ได้
อ๋อแล้วเขาก็เลือกกินแต่เนื้อเหรอ
อืมมันข้นไปหน่อยมันมันเค็มไปป่ะ แต่หนูว่าก็ก็พอดีใช้ได้อยู่
เอาเปรี้ยวมาใส่เพราะนี่ขาดเปรี้ยว
อืมเออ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 เนี่ยผสมกัน
ขาดเปรี้ยวไปนิดนึง
เออเอาไปคลุกเอาไปคลุกอันนี้
เนี่ยแหละ
แล้วใครตั้งชื่อให้
เผ็ดค่ะ
คลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย
หนูว่ามันไม่เปรี้ยว
อืม
มันอร่อยเนี่ยมันจะเค็มซะด้วยซ้ำเนี่ยหนูใส่น้ำปลาร้าไปเยอะหน่อย
ไหน
อืมเหรอ
อืม ใส่น้ำปลาร้าไปเยอะตอนแรกมันไม่เค็มไงมันข้นไปหน่อยมันมันเค็มไปป่ะ แต่หนูว่าก็ก็พอดีใช้ได้อยู่
เอาเปรี้ยวมาใส่เพราะนี่ขาดเปรี้ยว
อืมเออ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 เนี่ยผสมกัน
ขาดเปรี้ยวไปนิดนึง
เออเอาไปคลุกเอาไปคลุกใส่ไปอีกหน่อย
เนี่ยแหละ
นะไม่เปรี้ยวนะ เปรี้ยวไหม
แสดงว่าน้อยกินเปรี้ยวนั้นน่ะ
ใช่ ไม่เปรี้ยวนะพี่พี่พี่ตาลองกินดิ
มีรสเดียวกันถ้าเปรี้ยวอ่ะ
หนูว่ามันอร่อย
พวกเองชอบกินเปรี้ยวกัน
มันก็ต้องมีเปรี้ยวๆนิดนึง
ถ้าคนชอบเปรี้ยวก็อร่อยอ่ะ
อืม
กินฝอย
อืม ใส่หมดเลยอ่ะน้ำผงอ่ะ
ชอบกินไชเท้า
อร่อย
วันนั้นการให้ไปแล้วมันมันสุกนะ
อืม
แล้วก็สุกตำไม่หวาน
ตำเองอ่ะตำเองอ่ะ
ตำเอง ตำเองอร่อยเอง
อืม
อยากหลายวันแล้วไง
ถ้ากินอย่างนี้กินได้
กินอย่างนี้ก็เขาก็กินผักอื่นบ้าง ได้
ก็ได้อยู่นะ เดี๋ยวจะลองเอาสองผสมกันสองอย่างผสมกัน
อืม
ต้มตำกับตำมะม่วง
ตำม่วงมันเค็ม
มาค่ะ อร่อยอร่อย
บ้านน้อยก็ไม่กินถ้ากินต้มจืดหัวไชเท้าเขาบอกกลิ่นมันเหม็น
นั่นแหละไม่กินกัน
อืม
หนูกินไม่ได้หรอกมะลิมันเผ็ด
น่ารักอ่ะบ้านน้อยก็ไม่กินถ้ากินต้มจืดหัวไชเท้าเขาบอกกลิ่นมันเหม็น
นั่นแหละไม่กินกัน
อืม
ไม่หวาน
ตำเองอ่ะตำเองอ่ะ
ตำเอง ตำเองอะไรเอง
อืม
อยากหลายวันแล้วไง
ข้นไปหน่อยมันมันเค็มไปป่ะ แต่หนูว่าก็ก็พอดีใช้ได้อยู่
เอาเปรี้ยวมาใส่เพราะนั่นขาดเปรี้ยว
อืมเออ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 เนี่ยผสมกัน
ขาดเปรี้ยวไปนิดนึง
เออเอาไปคลุกเอาไปคลุก
เนี่ยแหละ
วันนั้นการให้ไปแล้วมันมันสุกไง แล้วก็สุกตำไม่
หนูว่ามันไม่เปรี้ยว
อืม
มันอร่อยเนี่ยมันจะเค็มซะด้วยซ้ำเนี่ยหนูใส่น้ำปลาร้าไปเยอะหน่อย
ไหน
อืมเหรอ
อืม ใส่น้ำปลาร้าไปเยอะตอนแรกมันไม่เค็มไง
ได้
ก็ได้อยู่นะ เดี๋ยวจะลองเอาสองผสมกันสองอย่างผสมกัน
อืม
ต้มตำกับตำมะม่วง
ตำม่วงมันเค็ม
ได้
ก็ได้อยู่นะ เดี๋ยวจะลองเอาสองผสมกันสองอย่างผสมกัน
อืม
ต้มตำกับตำมะม่วง
ตำม่วงมันเค็ม เอาไปหน่อยนึง
เนี่ยก็คลุกด้วยจานตัวเองเลยเนี่ย
อืม
ชอบเหมือนกันอีกเช้า
แต่บ้านพี่ไม่มีคนกิน แล้ว กินอยู่คนเดียว
เอามั่งคลุกมั่ง
อืม ก็ได้
หนูว่ามันไม่เปรี้ยว
อืม
มันอร่อยเนี่ยมันจะเค็มซะด้วยซ้ำเนี่ยหนูใส่น้ำปลาร้าไปเยอะหน่อย
ไหน
อืมเหรอ
อืม ใส่น้ำปลาร้าไปเยอะตอนแรกมันไม่เค็มไง
ชอบเหมือนกันอีกเช้า
แต่บ้านพี่ไม่มีคนกิน แล้ว กินอยู่คนเดียว
เอาไปหน่อยนึง
เนี่ยก็คลุกด้วยจานตัวเองเลยเนี่ย
อืม ถ้ากินอย่างนี้กินได้
กินอย่างนี้ก็
เอาไปหน่อยนึง
เนี่ยก็คลุกด้วยจานตัวเองเลยเนี่ย
อืม
ชอบเหมือนกันอีกเช้า
แต่บ้านพี่ไม่มีคนกิน แล้ว กินอยู่คนเดียว
ถ้ากินอย่างนี้กินได้
กินอย่างนี้ก็วันนั้นการให้ไปแล้วมันมันสุกไง แล้วก็สุกตำไม่ไม่กิน
ไม่หนูว่ากินได้แต่คนอื่นไม่กิน
เราต้มจับฉ่ายเขาก็ไม่กินแต่ว่าใส่ได้
อ๋อแล้วเขาก็เลือกกินแต่เนื้อเหรอ
อืม ถ้ากินอย่างนี้กินได้
กินอย่างนี้ก็ มาค่ะ
อร่อยอร่อย
ถ้ากินอย่างนี้กินได้
กินอย่างนี้
อันนี้ แล้วใครตั้งชื่อให้
มันเผ็ดค่ะ
คลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย
เอามั่งคลุกมั่ง
อืม ก็ได้
ชอบเหมือนกันอีกเช้า
แต่บ้านพี่ไม่มีคนกิน
แล้ว
กินอยู่คนเดียว
ถ้ากินอย่างนี้กินได้
กินอย่างนี้ก็
หนูกินไม่ได้หรอกมะลิมันเผ็ด
น่ารักอ่ะใส่เองอ่ะ นะไม่เปรี้ยวนะ เปรี้ยวไหม
ก็กินผักอื่นบ้าง